เฮ้ย เฮ้ยจะวิ่งโอลิมปิกหรือไงวะไอ้ตาไกลถึงยังเนี่ยเหนื่อย
อย่าพูดมากเป็นตะแก่ขี้บ่นสิวะอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วปะโท
ทั้งสามคนวิ่งในป่าจนมาถึงกระท่อมที่ปลูกไว้บนต้นไม้ใหญ่ ดูแล้วน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ลุงตะ ต้องเข้ามาทำตัวลับๆล่อๆในป่าทุกคืน
อ่าอ่าเป็นไงเออทึ่งอะเด้ อสจรอหันกลันยอไหมล่ะบ้านกู
ปอบอาคันตุกะ
คุณพระ นี่ยกมาทั้งคลังแสงเลยเหรอวะลุง สะสมเอาไว้ทำสงครามกับประเทศไหนวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้ตะเตรียมซะขนาดนี้เนี่ยเหมือนเองจะรู้นะว่ามันคือตัวเชี่ยอะไร
อืมข้าเองก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆทุกๆห้าปี พวกมันจะกลับมาจับคนไม่ก็สัตว์ในหมู่บ้านเราไป สิบปีก่อนอีตองเมียข้าก็ถูกพวกหานั่นลากหายไปในแสงประหลาด ก่อนจะถูกดูดลอยขึ้นฟ้าไปต่อหน้าต่อตาข้าเลยเฮ้ย
ฮะแล้วแล้วแล้วทำไมไม่บอกข้ากับชาวบ้านว่า
เฮ้อข้าก็บอกไปแล้วแต่ไม่มีใครเชื่อจำไม่ได้หรอวะ อ่ะ พวกเองเอานี่ไปใส่ซะ มันคือหมวกที่ข้าทำขึ้นมา ถ้าใส่แล้วพวกมันจะมองไม่เห็นเอง
ฮะอะไอหมวกเนี่ยเอ็งรู้ได้ไงว่ามันจะไม่เห็นเราเอ็งไปรู้มาจากไหนเนี่ยข้างงเหลือเกิน
วิดีโอสารคดี ยู เอฟ โอ ไงล่ะ ข้าเหมามาหมดทุกม้วนที่มีน่ะ ดูวนซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจนรู้ว่า พวกมันน่ะไม่ได้มาแค่หมู่บ้านเรา แต่ไปทุกที่ทั่วโลกและวิธีเดียวที่จะจัดการมันได้ คือต้องป้องกันไม่ให้มันเชื่อมจิตกับเรา หมวกโง่ๆนั่นแหละจะทำให้พวกเราเหมือนล่องหนหายตัวได้
อ๋อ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 เออกูอ้อไปงั้นแหละกูไม่เข้าใจหรอกแต่แต่แต่มึงว่าดีกูก็ใส่ก็ได้ เออเออแล้วทีนี้เอาไงต่อ
ก็ไปล่าไอ้พวกปอบนอกโลกให้เฮี้ยน เอ้าอยากได้กระบอกไหนเลือกเอา
<laughs> นี่เองเอาเงินที่มีไปซื้อของพวกนี้มาตุนเลยเหรอวะ
เพื่อล้างแค้นให้นางตองเมียรัก ข้ายอมทิ้งยอมขายได้ทุกอย่างแม้แต่วิญญาณตัวเองเพื่อรอสะสางบัญชีแค้นกับพวกแม่ง เมียข้าใครอย่าแตะโวย งั้นงั้นฉันเอาด้วยจ้ะฉันจะล้างแค้นให้ไอ้เปียกมัน
เอองั้นเอาไงเอากันวะ
นี่ไง ที่ข้าหายมาซุ่มในป่าทุกคืนเป็นเวลาสิบปี เพราะมานั่งจับสัญญาณและดักเส้นทางการแอบเข้ามาป้วนเปี้ยนแถวหมู่บ้านเรา จะมีก็แต่ไอ้พวกไม่รู้นี่แหละที่หาว่าข้าเป็นปอบเชื่อ
<laughs> เฮ้ยไอ้ตาหัวก็ไม่ล้านเสือขี้น้อยใจจังวะ แม้ใครจะว่าเองเป็นปอบหรือเป็นผีห่าอะไรแต่ข้าก็ยังเห็นเองเป็นเกลอเก่าเสมอนะเว้ย
ไรเนี่ยสองเท่าอยู่ดีๆดึงดราม่าโบกแบ็กเมลเทนซะละ เออ แล้วไอ้พวกปอบนอกโลกมันไปอยู่แถวไหนกันล่ะจ้ะลุงตะ โบกแบ็กพ่อโบกแบ็กแม่มึงสิแม่เดี๋ยวเธอเล่นไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่
ดูเหมือนว่าตลอดสิบปีที่ผ่านมา ชายแก่ได้คอยสำรวจเส้นทางของอาคันตุกะลึกลับนี้มาตลอด และจุดที่น่าจะเป็นแหล่งกบดานของพวกมันก็คือ หุบเขากลางป่าที่อยู่ห่างจากกระท่อมนี้ไม่ไกลมากนัก
ตามคำมาเงียบๆถึงหมวกจะพรางตัวแต่ไม่พรางเสียงนะโว้ย ใกล้ถึงหลังพวกมันแล้วระวังตัวกันด้วย
ลุงผู้ใหญ่และไอ้ป้อม ก้าวเดินด้วยใจระทึก ส่วนลุงตะ ที่ดูสงบนิ่งผิดกับฉายาตะผีบ้าที่ใครๆเรียกขาน พายมือให้ผู้ติดตามทั้งสอง ได้เห็นวัตถุลึกลับขนาดมหึมา ที่แอบซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาแห่งนี้
เชี่ยอะไรวะเนี่ย เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละ ยู เอฟ โอ จานผียังไงล่ะ <laughs> ครับบอกแล้วว่ามันมีจริงแล้วตอนนั้นไม่มีใครเชื่อข้ามาหาว่าข้าบ้าตอนนี้พวกเองก็เตรียมบ้ากันได้เลย
ไอ้ท่ากูกูขอโทษกูเชื่อแล้วนึกว่าผีปอบแต่นี่มันมาจากนอกโลกเลยนะเว้ย
เฮ้ยนั่นมันไอ้เปียกไอ้เปียกยังไม่ตาย
ดูเหมือนไอ้เปียกยังพอเหลือแต้มบุญ ร่างของมันยังนอนอยู่บนเตียงใหญ่ ในขณะที่ร่างมนุษย์กับสัตว์เคราะห์ร้ายอื่นๆถูกบรรจุใส่ไว้ในหลอดแก้วขนาดใหญ่ เพื่อเตรียมขนย้ายเข้าตัวยาน
พวกเอ็งจำวิธีวางระเบิดที่ข้าสอนได้ใช่ไหม เดี๋ยวข้าจะไปล่อพวกมันส่วนพวกเอ็งก็รีบเข้าไปช่วยไอ้เปียกจากนั้นก็วางระเบิดไว้สองฝั่งแล้วรีบใส่เกียร์ม้าออกมาเลยเข้าใจ
เฮ้ยเฮ้ยมันเสี่ยงนะดูคนเดียวเองจะสู้มันได้แล้ววะ
บังอาจทำเมียที่เคารพกูคบไม่ได้ มึงไม่ต้องห่วงกูเพื่อนแค่นี้สบายเออ แม่งโคตรเท่เลยอ่ะขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองนั่นลุง พระไม่ต้องลูกตะกั่วผ่านลำกล้องคือทางออก เอ้ยไอ้พวกหน้าหมีเอาเมียกูคืนมา มามาเข้ามาเลยเข้ามามานี่มาแดกแดกแดกเข้าไปเฮ้ยจับ หลบได้ โอ้เข้าให้แม่ แม่นเหมือนจับวาง ในนี่มันเชี่ยอะไรกันเนี่ยลุงผู้ใหญ่โอ้โหละลานตาไปหมด
แล้วข้าจะรู้กับเองไหมว่าไอ้เฮียไม่มีมอมาก็มาด้วยกันเนี่ยรีบไปช่วยไอ้เปียกเร็วเข้าข้าจะไปวางระเบิด
ไอ้ป้อมรีบเข้าไปช่วยพยุงเพื่อนรักที่ยังไม่ได้สติออกมาด้วยความรวดเร็ว
นี่กูยังไม่ตาย หรือมึงตายตกนรกตามกูมาว่าไอ้ป้อม
มาเลยไอ้แม่เยอะถ้ากูตายก็ขอตายไปกับพวกมึง โอ้ย เฮ้ย ไม่ได้แดกล็อกไม่ได้แดกไม่ได้แดก ยา โอ้ยโดนขวดเด้อ
เอ้ชวาบเพื่อนข้าใครจะแตะไว้ ย่า ไหวไหมวะไอ้ตาข้ากดสวิตช์ระเบิดแล้วรีบหนีเร็วเข้าเดี๋ยวตายห่ากันพอดี
ขอบใจหลายๆว่ะเพื่อนเราไม่ได้ลุยด้วยกันแบบนี้มานานแล้วได้ว่าไหม
เออถือว่ากูชดใช้ที่ทิ้งมึงก็แล้วกันรีบไปกันเร็ว
เอ้ยเพื่อนเอ้ยเขาว่าไอ้พวกปอบนอกโลกมันไม่ปล่อยพวกเราไปง่ายๆแน่เลยโน่น มากันอีกชุดแล้ว
พวกนั้นพวกไหนไวป้อม โอ้ยโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยโทนี่สตาร์กโอ้โหใหญ่เบิ่มเบิ่มขึ้นเลยเลย
นี่นี่ลุงตะลุงบอกว่าดูวิดีโอเกี่ยวกับไอ้ ยู เอฟ โอ มาเยอะแยะใช่ไหมแล้วลุงตะรู้เปล่าว่าไอ้พวกนั้นมันใช้ยังไงอ่ะ
แหม เอ็งนี่ถึงจะปากหมาไปหน่อยแต่สายตาเฉียบแหลมไม่เบาเอาตามมางานนี้มันไปอะค่ะ เอ็งเอาอันนู้นข่าวอันนี้ส่วนไอ้ป้อม ค่อยพาไอ้เปียกไปซ่อนหน้าถ้ำแล้วอย่าหันหลังกลับมาเด็ดขาดนะเข้าใจ
โอ้โหเอ็งนี่มาสุดยอดไปเลยไหวตารู้ได้ไงว่าจะใส่ไอ้แบบนี้ได้เนี่ย
เฮ้ยแล้วมันจะไปยากอะไรใส่ใส่กดกดไปเดี๋ยวมันก็ใช้ได้เอง <laughs> มา ได้เวลาแล้ว นาทีนี้เพลินสะพรึงจะให้ถึงพริกถึงขิงต้องมีเพลงเมทัลเอา music
นี่มันอะไรวะเนี่ย เฮีย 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 ไอ้ไส้เวท
เฮ้ย เฮ้ย
เฮีย บังอาจมาฆ่าไก่พวกกูงั้นเหรอเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ผู้ใหญ่ระเบิดจะทำงานในสองนาทีพอข้านับสามเอ็งกดสวิตช์สีเขียวเลยนะเข้าใจ
อ๋อ โอ้ใช่ใช่สวิตช์เขียวได้ได้นับเลย
หนึ่ง สอง สาม
นี่มันอะไร วะเนี่ย
ดูเหมือนแรงระเบิดจะสร้างความเสียหายให้กับยานของมนุษย์ต่างดาวแค่เล็กน้อยเท่านั้น วัตถุลึกลับสีดำพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าผ่าเมฆหนา แล้วหายวับไปด้วยความรวดเร็ว
อาจจะลืมไปแล้วว่าเด็กแนวนอนเป็นผักรอความรักความห่วงใยอยู่
ไอ้เชี่ยลุงแม่งโคตรเจ๋งเลยครับแบดบอยคู่หูขวางนรกชัดๆผมก็คิดว่าลุงสองคนลงไปนอนกอดหมีคุยกับรากมะม่วงซะแล้ว หนังเหนียวว่ะแก่ง่ายตายยากของแท้เชื่อเลย แล้วมึงอยากโดนส้นตีนคนแก่สักสี่คู่ไหมวะไอ้ป้อมไอ้ชิบหายไว้มึงแก่บ้างเดี๋ยวมึงจะรู้สึก แล้วจะหาว่ากูไม่เตือน <laughs>
เออแล้วแล้วทีนี้เอาไงต่อละวะไอ้ตะใครเขาจะเชื่อพวกเราว่าผีปอบมันคือมนุษย์ต่างดาววะเนี่ย
อย่าว่าแต่ลุงเลยผมเองก็ยังไม่อยากจะเชื่อ เออ นี่นี่ลุงตะ ตอนฉันไปช่วยไอ้เปียกนะ ฉันแอบเห็นคนถูกแช่ในโหลแก้วเยอะแยะเป็นผลไม้แช่อิ่มเลย ฉันเห็นน้าตองเมียลุงตะด้วยจ้ะ
ฮะ เอ็งว่าไงนะไอ้ป้อม อีตอง อีตองยังไม่ตายเหรอ เอ้ยไอ้พวกทีมเพลินสะพรึงนี่ก็นานนานกว่าจะทำกันเสร็จแต่ละตอนเนี่ย
แม่ไม่ต้องไปคิดมากหรอกไอ้เกลองานนี้เขาว่ามีภาคต่อแน่ๆรถเก่ามีทั้งหุ่นทั้ง ยู เอฟ โอ เอเลี่ยนก็ด้วยแม่ แบบนี้คนดูน่าจะชอบนะอีกไม่นานเราได้เจอพวกผีปอบนอกโลกอีกเป็นแน่ข้าฟันธงเลย
เออ แต่ก็เอาวะ next time baby.